สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เจอกันอีกแล้วนะคะ ก็ วันนี้จะทอดไก่นะคะ ไก่นี่คือไม่ได้ทำเองนะคะ แต่ว่าซื้อจากตลาดนะ ก็เขาทำเสร็จเรียบร้อยใส่ถุงไว้นะคะ ก็ถุงละ30 บาทนะคะ จะได้4ชิ้น อันนี้แบ่งมาจะทอด2ชิ้นนะคะ เพราะว่า กินคนเดียวทอดหมดก็คงทานไม่หมดนะคะ ก็อันนี้เป็นไก่ที่เขาคลุกมาแล้วนะคะ เคยซื้อมาครั้งหนึ่งก็อร่อยดีค่ะ วันนี้ก็เลยจะลองมา ทอดนะ แล้วก็มารีวิวให้ดูนะว่าอร่อยไหมอันนี้30 บาทนะ ชิ้นใหญ่นะ ถือว่าชิ้นใหญ่ เพราะว่าถ้าเราซื้อก็ตามร้านเนี่ยก็จะแพงหน่อยนะ แต่ว่าอันนี้เราซื้อมาทอดเองก็จะถูกหน่อยดู ชิ้นเบ้อเร่อเลย นะ ทาน2ชิ้นนี้ก็อิ่มละค่ะ อันนี้ก็เตรียมน้ำมัน ไปทอดเรียบร้อยนะคะ ก็เดี๋ยวจะเอาไก่ใส่ลงไปเลย เหลืองเริ่มได้ที่ละ ไม่ ไฟอาจจะแรงไปเนี่ย รอไฟ ไฟแรงมากก็ไหม้ ไหม้ไปนี่นะ เสียงก็พ่น ฆ่ายุงนะคะ ช่วงนี้ยุงลายระบาดนะคะ ไข้เลือดออกระบาด ก็จะได้ยินเสียงกึ่งเหือนเป็นเครื่องพ่นควันฆ่ายุงนะ ของ สาธารณสุขนะคะ เมื่อกี้ก็มาฉีดที่บ้าน ควันเยอะมาก ฆ่ายุงลายนะคะ กรอบกำลังน่าทานเลยแต่ไม่รู้ข้างในสุกยังนะ ชิ้นใหญ่มาก ถ้าไปกินตามร้านนี่ก็จะแพงนะ ก็เลยซื้อมาทอดเองดีกว่า น่าจะสุกแล้วค่ะ โอเคค่ะ ก็อันนี้น่าจะได้ละ เดี๋ยวขอตัดภาพนิดนึงนะคะ ว่าเดี๋ยวจะตักใส่จานนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ไก่ทอดนะคะ หน้าตาน่ารับประทานค่ะ ก็ซื้อมาทำเองที่บ้านก็จะถูกกว่า อันนี้อย่างนี้ถ้าไปทานที่ร้านก็ แพงนะคะ ไก่ยี่ห้อ แต่ว่าอันนี้เราซื้อมาทำเองทอดเองที่บ้านก็จะประหยัดได้เยอะเลย เพราะว่าถุงนึง30 บาทเนี่ยได้4ชิ้นนะ ชิ้นใหญ่ๆเลย แต่ว่าถ้าไปกินที่ร้านในชิ้นเดียว30 กว่าบาทนี่ก็ ชิ้นนิดเดียวกินไม่อิ่มนะคะ ก็อันนี้จะเป็นไก่ จากตลาดนะคะ ก็เขาหมักมาเรียบร้อยนะคะ เราไม่ได้ทำเองนะคะ ก็ซื้อมาทอดแค่นั้นเองนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะลองชิมดูนะ ทอดเสร็จเมื่อกี้ หั่นเดียวไม่ถนัดนะ โอเคค่ะ ก็จะกินกับซอส พริกนะคะ ซอสพริกศรีราชา ลองชิมดูนะ ร้อน อร่อย ร้อน กรอบอร่อยดีค่ะ จิ้มซอสชุ่มๆเลย หั่นมือเดียวแล้วไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะคะ อันนี้ถือว่าอร่อยใช้ได้นะคะ ประหยัดได้เยอะเลยดีกว่าไปกินที่ร้าน ยิ่งช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดี งานไม่ได้ทำนะคะ ก็เลยต้องประหยัดกันนิดนึง อร่อย ร้อน แป้งจะกรอบๆนะคะ อร่อย ฝนตกแล้วเนี่ย เสียงฝนตกนะคะ หลังจากที่อากาศร้อนมาหลายวัน ตอนนี้ฝนตกมาต่อเนื่อง2 วันละ ไม่รู้ที่บ้านเพื่อนๆมีใครฝนตกหรือเปล่านะคะ อากาศเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์กันดูนะคะ นะคะ โอเค อร่อยมาก แล้วก็ โอเคนะคะ สำหรับวันนี้ก็คงต้องจบคลิปเพียงแค่เท่านี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปแบบสั้นๆนะคะ เพราะวันนี้ไม่ได้ทำอาหาร แล้วก็ซื้อมาทำแล้วก็ทานเองนะคะ แต่ว่าจะเป็นอาหารสำเร็จ แต่ว่าเรามา ปรุงทอดเพิ่มแค่นั้นเองนะคะ ก็ฝากด้วยแล้วกันนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ ติดตามรับชมนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ